ในประวัติศาสตร์ที่เราตั้งทีมกันมาเนี่ย เราเคยเป็น triple แชมป์ก็หลายครั้งนะครับ เรา แต่เราไม่เคย เป็น triple แชมป์ติดต่อกันสองปีติดต่อกัน ซึ่งเราก็หวังว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ วงการฟุตบอลไทย วงการฟุตบอลเอเชีย เพราะว่าถ้าไล่ในรอบ ยี่สิบ กว่าปี มานี้เนี่ยไม่มีทีมไหนในโลกที่สามารถเป็น triple แชมป์สองปีติดต่อกันได้ และเราก็ทำได้สำเร็จ มันก็จะทำให้ หน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย มันถูกบันทึกไว้ว่า เป็นทีมที่สามารถ เป็น triple แชมป์ได้สองฤดูกาลติดต่อกัน และเราก็ตั้งใจว่าเราจะเอาฤดูกาลที่สาม
พี่เนพูดถึงเรื่องสนามหน่อยครับ เห็นว่าปีนี้โอเคแข่งที่ที่ทรูเนี่ยมันเหมือนก็เป็นโอเคเป็นสนามกลางแต่ว่าสุดท้ายเจอที่ทรูเนี่ยมุมมองของสมาคมปีต่อไปพูดถึงนี้หน่อยครับ
ผม ผมไม่โทษใครนะ เพราะผมบอกแล้วว่าฟุตบอลเนี่ย เล่นที่ไหนถ้าชนะก็เป็นแชมป์ นะครับ คุณจะไปเลือกที่ไหนเล่นก็ตามแต่แม้กระทั่งวันนี้ก็เป็นบท ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้เล่นในบ้านของแบงคอกนะครับ แต่แบงคอกก็แพ้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอย่าอย่าไปคิดมากกับเรื่องฟุตบอลนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ ยอมกันบ้างนะครับ วงการมัน จะไปต่อได้ ทุกวันนี้ก็เหลือกันน้อยแล้วล่ะ นะครับ ทุกวันนี้ก็เหลือกันน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ทนุถนอมจิตใจอะไร ให้กันได้นิดๆหน่อยๆก็ให้กันไป จะเห็นได้ว่าผมพูดตั้งแต่แรกเอง เป็นความผิดผมเองที่มาสาออกมาพูดเพราะว่าผมไม่ได้แจ้งมาสานะครับ แต่ว่า ผมก็ได้บอกแล้วว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยนะเล่นสนามไหนถ้าชนะก็เป็นแชมป์วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบุรีรัมย์เราดีพอที่จะเป็นแชมป์
นิดนึงพูดถึงจังหวะเดือดท้ายเกมหน่อยพี่เนเป็นยังไงบ้างครับมอง
ไม่อยากให้เกิดนะครับ ก็รู้สึกเสียใจมาก นะครับ แล้วผมก็อยากจะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า นี่คือเหตุผลที่ไม่ว่า เจ บี จะดีขนาดไหนแล้วทำไมผมถึงไม่ต่อ เพราะว่ามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับ หลายแมตช์ ทั้งใน friendly match ก็ดี หรือทั้งใน ฤดูกาลก็ดี เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเราเมื่อเราคุมเขาไม่ได้ แล้วก็เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาก็อยู่บุรีรัมย์ไม่ได้ อันนี้มันมันเป็นหลักตายตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ทุกคนอาจจะเห็นว่า โอ้โห เจ บี เล่นขนาดนี้เนี่ย มันทำไมบุรีรัมย์ไม่เก็บนะครับ เอาลองลองไปเริ่มตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ ผมเจอเหตุการณ์กับ เจ บี แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ทำให้ภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทย แล้วภาพลักษณ์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันมีปัญหานะครับ ตั้งแต่อุ่นเครื่องเลยไปอุ่นเครื่องกับขอนแก่น ก็มีปัญหากันนะครับ เรียงมาเรื่อยๆเลยนะครับ มีอยู่ สองสาม แมตช์ นะครับ แล้วผมก็ได้เตือนตลอดเวลาว่าเฮ้ยต้องปรับพฤติกรรมนะ นี่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดีพอที่จะไปต่อกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แม้ว่าฝีเท้าเทคนิคความสามารถร่างกายทุกอย่างได้หมด นะครับ แต่การควบคุมอารมณ์ นะครับ ในการเล่นฟุตบอลไม่ได้ ก็อยู่ไม่ได้
พี่เนครับอนาคตของสุพนัทเหมือนตาหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ หลังจากนี้
ก็ ฤดูกาลหน้าแบงก์ก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับก็คงไม่ได้อยู่ที่บุรีรัมย์ละนะครับก็ ยังไม่พูดอะไรผมจะรอจนกว่า พรีเมียร์ลีกจะปิดฤดูกาลคืนนี้ นะครับพรีเมียร์ลีกจะปิดฤดูกาลคืนนี้แล้ว ผมกับต๊อบก็คงต้องมานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับเป้าหมายหลักก็คือ เอาเด็กไทยไปยุโรปให้ได้นะครับอันนั้นคือความตั้งใจแล้วผมเชื่อว่า จะทำให้พัฒนาการ ของเขาดีขึ้นนะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยเนี่ย เด็กมันก็จะได้มีความหวัง แล้วเด็กมันก็จะได้ตั้งใจในการที่จะไป แต่ว่าไปรอบนี้เนี่ยผมก็จะส่งเด็กสี่คนไปอยู่ที่นั่นประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ เรื่องของ สุพนัทเหมือนตานะครับแต่ว่าเด็ก ที่เราส่งไป train ที่ซัปโปโรเนี่ย ผมจะส่งไปเลสเตอร์สามเดือนนะครับผมหวังว่าเด็กชุดนี้เนี่ยจะกลับมาแล้วก็ ถ้าเราโชคดีเขาพัฒนาการได้ทันนะครับ ก็ เด็กพวกนี้แม้อายุจะน้อยก็อาจจะช่วย อิสระศรีทโลได้ ใน ยู ยี่สิบสาม ที่จะถึงนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะเอาเด็กสี่คนเนี่ยไปเข้าคอร์สที่เลสเตอร์สามเดือนเต็มนะครับอันนั้นก็คือความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายที่บุรีรัมย์จะทำ ส่วนฤดูกาลหน้าก็แน่นอนนะครับ ไปให้ไกลที่สุดสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League ครับนะครับอันนั้นคือความตั้งใจนะครับ ผู้เล่นก็ คงมีการ ปรับบ้างพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับแต่ปรับแล้วต้องแข็งแกร่งกว่าปีนี้เพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์ ในการที่จะเป็นทริปเปิลแชมป์สามปีติดต่อกันครับขอบคุณครับ